ในส่วนของ ผิวหญ้าสนามเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็มีการตัดดูแลกันอยู่ตลอดเวลานะครับทุกๆสัปดาห์นะครับเรื่องของแสงไฟก็มีความสว่างเพียงพอนะครับอัฒจันทร์นี่ก็รองรับนะฮะ กองเชียร์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็มีมาใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าการแข่งขันเนี่ยล่วงเลยนะครับไปถึงตอนเย็นเนี่ยนะครับตอนค่ำเนี่ยสามารถใช้แสงไฟได้นะครับมีความสว่างเพียงพอครับผมจากที่ SAT นะครับ จะเข้ามาใช้สนามเนี่ยนะครับค่อนข้างนะครับยินดีนะครับแล้วก็มีความพร้อมนะครับที่จะให้ทางทีมงานเนี่ยเข้ามา สนับสนุนในเรื่องของการใช้สนามในการบริการใช้สนามนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะมานะครับพัฒนาโดยใช้สนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราแห่งนี้นะครับเพื่อจัดการแข่งขันหรือฝึกซ้อมนะครับก็ขอให้กำลังใจสำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาสู่ในสนามของเรานะครับก็ขอให้สนุกสนานนะครับแล้วก็มีความพร้อมนะครับมีความแข็งแกร่งในด้านการกีฬาฟุตบอลด้วยครับผม